จ้า พ่อแม่พี่น้อง นี่นี่คือบานชื่นแคะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเป็นดอกแล้วงามพ่อแม่พี่น้อง สีส้มอืมคันบ่ทันได้เฒ่าบ่ทันได้แก่เพิ่นก็สิสีสดใส พอแต่เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่เพิ่นก็สีจืดสีจางเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่บานชื่นแคะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้สีแดง อืม สีแดงพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่สีแดงเพิ่นเหี่ยเพิ่นหล่นลงมาเพิ่นก็ เอ่อ เกิดแตกอยู่ในนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่กำลังอันสิบานอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ดอกนั่นหลาย พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็คืออัน ดาวเรือง ดาวเรืองค่ะ ต้นแคะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย อืม เพิ่นก็ แบบดอกแก่ร่วงลงก็ เป็นดอกพอจ้อเพชรแจ้ขึ้น นี่ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องงามบ่ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เพีย โอ้ยสะอึ้งสะอ่อน ค่ะ สีงาม อืม นี่นี่ดาวเรืองป้าก็ตัดไป ไหว้พระไหว้หยัง หลายเนาะจ้ะนี่เพิ่นก็เป็นดอกแก่ดอกนั่นเดี๋ยวก็ร่วงก็โรยอันนี้ อัน ดอกดอกมะลิ มะลิลา อืม มะลิลามะลิซ้อนโอ้ยเผลอคราวเดียวพวกมาสแตกใบ กันแล้ว เออ เนี่ย โตแมง จ้ะ มากินใบกินนั่นกันแล้วพ่อแม่พี่น้อง อืมอืม อ่ะเดี๋ยว เอายามาฉีด เอายามาพ่นพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนี้ก็ บักเขือตอแหล พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บักเขือตอแหลป้าก็สิให้มันแก่มันนั่นถ้าเอาพันธุ์มัน ปลูกเนาะพ่อแม่พี่น้องพู้นน่ะ นี่ ให้มันแก่ แก่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวป้าก็สิเอาพันธุ์มัน เอาเม็ดมันนี่ล่ะ ไปขยายพันธุ์ต่อพ่อแม่พี่น้องบักเขือตอแหลจ้ะ แล้วอันนี้ก็คืออัน ต้น ไอ้นั่น ต้นอิหยังน้อ โอ๊ย จั่งซี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง อัลไซเมอร์ขึ้นอีกแล้ว คันอัลไซเมอร์ขึ้นนี่ ก็จำบ่ได้อีก อืม นี่ล่ะ งามงามต้นเกี่ยวกับความรักล่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นรักที่มั่นคง เป็นรักที่ยืนยาวพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ต้นหลิว ต้นหลิว เออคิดออกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ต้นหลิว ค่ะ เป็นรักที่มั่นคง เป็นรักที่ยาวนานเพียเพิ่นใหญ่เพิ่นโตแล้วเด้พ่อแม่พี่น้อง ใหญ่โตแล้วใหญ่โตแล้วพ่อแม่พี่น้องเพีย อืมหากเพิ่นลงดินแล้วพ่อแม่พี่น้อง หากลงดินจ้ะ เพิ่นก็หากินนำนั่นล่ะค่ะ ใหญ่โตค่ะนี่ล่ะ นี่พ่อแม่พี่น้องโอ้ยสะอ่อนสะอ่อนสีสดสีสวยสีงามนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อัน บานชื่นแคระ สีแดง งามพ่อแม่พี่น้องอันนี้สีส้ม อืมงามหลายงามหลายพ่อแม่พี่น้อง งามที่แรกป้าเอาไว้ข้างในป้าเลยเอาออกมาข้างนอกให้เพิ่นได้ถือขี้ดินเวลาเพิ่นร่วงเพิ่นลอยหยังซี้นะ ก็สิได้ถืกดินถืกนั่นเฮาก็สิได้พันได้หยังเพิ่นต่ออีกพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ค่ะ นี่ล่ะ ป้าสิขยายพันธุ์ใส่ถุงอยู่พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปซื้อดินมาซะก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้สีแดงเด้อนี่สีแดง ค่ะ นี่สีแดงอันนี้สีส้มพ่อแม่พี่น้องเลย นี่สีส้มมีแต่งามๆมีแต่งามๆค่ะ งามหลายพ่อแม่พี่น้องงามหลาย